นะคะจะเป็นพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ระหว่างมหาวิทยาลัยราช
ในการจัดการเรียนการสอน การศึกษาต่อเนื่อง หรือบันทึกความเข้าใจ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา กับสถาบันทางการศึกษาในวันนี้การจัดตั้งศูนย์ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีลง
มัธยมศึกษาอุดรธานีพร้อมด้วยโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ยี่สิบเอ็ดโรงเรียน และความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่าง
นะคะเป็นการปิดเล่ม เอ็ม โอ ยู นะคะเพื่อบันทึกภาพร่วมกันอีกครั้งค่ะ การนี้นะคะขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆได้บันทึกภาพ
กับคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ
ณขณะนี้นะคะคณะท่านผู้บริหารที่จะทำการลงนามก็ได้พร้อม
มหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะร่วมกับนะคะทางโรงเรียนนะคะอาชีวะนะคะวิทยาลัยเทคนิคนะคะนะคะค่ะในการดำเนินการในการขับเคลื่อนนะคะในการจัดการเรียน
ศาสตราจารย์ดรชุติการศรีวิ
โอ้ยฝนตก
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ
กรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะดรเอกวิทย์นะคะสุภาพ
ของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม
บดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดรวิทยาปราโภผู้อำนวยการสำนักงานเขต
สถาบันการศึกษาได้ให้ความสำคัญสำคัญกับการสนับสนุนการเรียนรู้นะครับมัธยมศึกษาตอนปลาย และเมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถนำมาใช้เพื่อเพื่อ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานีรวมไปถึงวันนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทายินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง